สวัสดีค่ะทุกคน ทริปนี้นะคะจะพาเพื่อนๆไปตะลอนทัวร์นะคะทริปนครพนมท่าแขกนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปชมการเดินทางของเรานะคะ
ในวันนี้นะคะเราก็จะเดินทางโดยใช้ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามที่จังหวัดนครพนมนะคะ ตอนนี้นะคะสาวๆนะคะก็ได้ไปทำหนังสือนะคะหนังสือเดินทางแบบชั่วคราวนะคะ ต้องบอกว่าสาวๆนะคะตื่นเต้นกันเป็นอย่างมากเลยนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เรานะนะคะไปทำหนังสือเดินทางแบบชั่วคราวเสร็จแล้วนะคะเราก็เดินทาง ต่อนะคะดูบรรยากาศในการขึ้นรถตู้ของสาวๆนะคะทุกคนเป็นอนๆอัวๆนิดหนึ่งนะคะ อ่า นี่แน่ ดูบรรยากาศในรถนะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ มีแต่สาวๆค่ะไม่มีหนุ่มๆเลย อ่าแล้วก็โชเฟอร์สุดหล่อของเรานะคะ ท่านผู้กำกับนะคะเดินทางติดต่อเองทุกอย่างนะคะ เราไม่ต้องลงไปเลยนะคะท่านบริการเราเป็นอย่างดีนะคะ อ่านี่ก็เป็นคุณนายนะคะคุณนายเก่งนะคะ
คู่เคียงเก็บ
คนที่พาเรามาเที่ยววันนี้นะคะ
แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่บาตรรวมขัน ชาตินี้เราสองเราสองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี ชาติก่อนเราเพียงคู่เคียงเก็บดอกไม้รวมต้น แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่บาตรรวมขัน ชาตินี้เรา
ค่ะตอนนี้นะคะก็ กำลังเดินทางข้ามสะพานไปนะคะอ่าเราจะดูความสวยนะคะ ดูทิวทัศน์ระหว่างที่เรา ข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะ อ่า ในระหว่างทางนะคะเราก็จอดแวะถ่ายรูปกันนะคะ ไปแบบชิลๆนะคะทุกคน ไม่ได้เร่งรีบอะไรนะคะ อยากแวะจอดถ่ายรูปตรงไหนเราก็จอดนะคะ
รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี ชาติก่อนเราเพียง
ขึ้นรถแล้วก็เดินทางต่อนะคะ
คู่เคียงเก็บดอกไม้รวมต้น
อืม
แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่บาตร
ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงวัดนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นวัด ศรีโคตรตะบองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไป กราบไหว้พระเพื่อ ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเรานั้นนะคะ ก็ต้อง เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนชุดซะก่อนนะคะ คนไหนที่ใส่กางเกงมานะคะ หรือแต่งตัวไม่เรียบร้อยนะคะ เราต้องใส่ผ้าถุงก่อนนะคะ แล้วก็เราจะมีค่าเข้าชมนะคะ คนละยี่สิบบาทนะคะอ่า นะคะ ตอนนี้สาวสาวสาวเรานะคะ ก็ กำลังเปลี่ยนผ้าถุงอยู่นะคะ เมื่อเปลี่ยนเสร็จนะคะ เราก็ไม่รอช้านะคะ เราก็เดินทางไปเลยนะคะ วัดนี้นะคะ เราจะ ไม่ขอ ในเรื่องของความรักนะคะ เพราะว่าจะทำให้ไม่สมหวังนะคะ ทุกคนก็ เลี่ยงนะคะ เลี่ยงในการที่จะขอคู่นะคะ ขอความรักให้ ยั่งยืนนะคะ ให้เจอเนื้อคู่อะไรแบบเนี้ย จะไม่มี คนที่ขอนะคะ เพราะว่าเขาไม่ให้ขอนะคะ จาก นั้นนะคะ เราก็เดินทางนะคะ เดินทางกันต่อนะคะ จุดหมายปลายทางของเราก็คือท่าฝรั่งนะคะทุกคน แต่ตอนนี้เราก็ชมบรรยากาศ รอบๆทางไปก่อนนะคะ รอบๆทางนะคะ ก็จะมี ภูเขานะคะ สูงนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเรามองมาจากฝั่งไทยเนี่ย เราจะเห็นแต่ภูเขานะคะ แต่วันนี้เรามา ชมภูเขาแบบใกล้ๆกันเลยนะคะทุกคน
ชาติก่อนเราเพียง คู่เคียงเก็บดอกไม้รวมต้น แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่บาตรรวมขัน ชาตินี้เราสองเราสองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี ชาติก่อนเราเพียง คู่เคียงเก็บดอกไม้รวมต้น แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจ
ในตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินทางมาถึง ถ้ำ นางแอ่นนะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไป ท่าฝรั่งนะคะเราก็จะแวะ ถ้ำนางแอ่นก่อนนะคะ เราก็จะมาดูนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะที่มา ถ้ำแห่งนี้นะคะ พอได้เข้ามานะคะต้องบอกว่า มันอลังการมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปชม ไปพร้อมๆกันดีกว่านะคะว่ามันสวยขนาดไหนนะคะ
รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี
ข้างในนะคะก็จะมีไฟนะคะ ตกแต่งประดับประดาสวยงามมากเลยนะคะ
แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจ ใส่บาตรรวมขัน ชาตินี้เราสอง เราสองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกัน
เดินขึ้นไปก็ค่อนข้างสูงนะคะทุกคน ข้างล่างนะคะก็จะมีน้ำนะคะสามารถลงไปพายเรือเล่นได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ ไม่ได้ลงไปพายเรือนะคะ จะเดินชม ข้างบนนะคะ ก็ค่อนข้างสูงนะคะทุกคน เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะคะ หลังจากที่ เราชมถ้ำเสร็จนะคะ เราก็ได้เดินทางมาจุดมุ่งหมายของเราอีก ที่หนึ่งนะคะนั่นก็คือท่าฝรั่งค่ะทุกคน ตามระเบียบนะคะเมื่อมาถึงสาวๆก็ถ่ายรูปก่อนนะคะ เป็นอันดับแรกเลยนะคะแล้วเราก็เดินชม สินค้านะคะเดินชมรอบๆบริเวณ ท่าฝรั่งนะคะว่ามีอะไร ให้เราได้ชมได้จับจ่ายบ้างนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ตอนที่ไปนะคะพอไปถึงนะคะฝนก็ตกนะคะทุกคน ฝนตก ต้องวิ่งเข้าซุ้มกันแทบไม่ทันเลยนะคะ ตอนนี้ฝนยังไม่ตกแต่สักหน่อยเนี่ยฝนจะตกนะคะ คือบรรยากาศดีมากเลยนะคะทุกคนนี่มีปลาด้วยนะคะ มีปลาปลาเล็กปลาน้อยนะคะ
แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจ
อันนี้ก็จะเป็นสะพานนะคะสะพานตรงที่เราข้ามมา
ชาตินี้เราสอง เราสองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกันไม่ได้กัน บุญเรานั้นไม่มี ชาติก่อนเราเพียง คู่เคียงเก็บดอกไม้รวมต้น แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจ ใส่บาตรรวมขัน ชาตินี้เราสอง เราสองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกันไม่ได้กัน บุญเรานั้นไม่มี ชาติก่อนเราเพียง คู่เคียงเก็บดอกไม้รวมต้น แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจ ใส่บาตรรวมขัน ชาตินี้เราสอง เราสองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกันไม่ได้กัน บุญเรานั้นไม่มี ชาติก่อนเราเพียง คู่เคียงเก็บดอกไม้รวมต้น แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจ ใส่บาตรรวมขัน ชาตินี้เราสอง เราสองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกันไม่ได้กัน บุญเรานั้นไม่มี
เรามาชมส้มตำท่าฝรั่งนะคะ หน้าตาเป็นยังไงน่าทานมากเลยนะคะ
ชาติก่อนเราเพียง
อร่อยเหมือนกันวัตถุดิบมาจากบ้านเราทั้งหมดนะคะทุกคนมาจากเมืองไทยค่ะ
คู่เคียงเก็บดอกไม้รวมต้น แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจ
แต่เราก็มาซื้อกินที่เมืองลาว
ใส่บาตรรวมขัน
จบแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะ